สวัสดีครับ วันนี้ขอแนะนำวาล์วที่เรียกว่า Diverter นะครับ Rotary Type เป็นวาล์วเปลี่ยนทาง ทางไหล เปลี่ยนทางไหลนะครับ เหมาะสำหรับพวกเม็ดพลาสติก หรือเป็นของที่เป็นเม็ดๆอะนะครับ เป็นผงเป็นอะไรก็ได้แต่ห้ามเป็นผงซีเมนต์นะครับ เพราะว่าผงซีเมนต์เนี่ยมันจะไปแข็งผงยิปซั่มผงซีเมนต์ เวลามันเจอความชื้นแล้วมันจะไปแข็งแข็งแล้วมันจะเกาะโรเตอร์โรเตอร์ก็จะหมุนไม่ได้ นะครับ ขั้นตอนการผลิตก็ปกตินะครับ ต้องเขียนแบบขึ้นมาก่อน diverter ตัวนี้มี สี่สิบห้า องศากับ สามสิบสาม องศา ให้เลือก ใช้ diverter tube นะครับ เป็นท่อ สอง เส้น ให้เปลี่ยนทางไหล ดูจาก drawing ก็จะเข้าใจมันนะครับ หลังจากเราเขียน drawing แล้วเราก็จะเตรียมวัสดุวัตถุดิบนะครับ ซึ่งเป็น carbon steel หรือ stainless steel ขึ้นรูปสองอย่าง ขึ้นรูปจากการเชื่อมขึ้นรูป แล้วก็ขึ้นรูปจากการหล่อโลหะ ขึ้นรูป หลังจากได้วัตถุดิบมาแล้ว เราก็เข้ามาทำการ machining นะครับ การกลึงนั่นเอง การกลึง การเจาะ การเชื่อม การ weld แล้วก็การตั้งค่า การตั้งศูนย์ องศานี่สำคัญนะครับ diverter เนี่ย ถ้าองศาเพี้ยนเนี่ย เวลาเปิดปิดมันจะไม่กลับมาที่เดิมครับ เพราะนั้น diverter เนี่ย องศาของ tube สองตัวนี้สำคัญมาก ต้องตั้งให้เป็นให้เป๊ะเลยครับ แล้วมันก็จะมาอยู่ที่จุดศูนย์ของมัน หลังจาก ขั้นตอนการ machining body rotor เนี่ยนี่ฮะ รูปภาพเนี่ยกำลัง machine rotor อยู่ เห็นไหมฮะ มันกำลัง machine ทั้ง seat เลยนะครับ เพื่อให้ได้ศูนย์ได้ center center เดียวกันหมดเลย เวลาโรเตอร์หมุนนะครับ หมุนแล้วมันจะ มีมีแบริ่งด้วยนะครับ หมุนลูกปืนเนี่ยครับ มันจะเป๊ะเลยนะครับ แล้วท่อมันก็จะมาลงตามที่มันต้องการเพื่อเปลี่ยนทางไหล โรเตอร์จะเป็นกลมๆอย่างเงี้ยนะครับ เรียก rotary type หลังจาก machine อะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราก็จะมาเข้าขั้นตอนการประกอบหรือว่า assembly นะครับ ทำการประกอบขึ้นรูป เสร็จแล้วเราก็จะใส่ seat seat ของมันเนี่ยจะทำด้วย Superlene นะครับ เป็นพลาสติกชนิดหนึ่งแข็งกับเทฟลอนนะครับ ถ้าเป็นเทฟลอนมันจะเสียครับ เพราะว่ามันไม่แข็งแรงพอ เลยต้องใช้ Superlene หรือไนลอนนะครับ มาเป็น seat ซึ่ง seat ตัวนี้มันจะอัด อัดให้แน่นขึ้นเรื่อยๆได้ครับ เร่งได้ เร่ง seat ได้ กรณีใช้ไปนานๆแล้วสึก โรตารี่วาล์วนี่ลำเลียงเม็ดพลาสติกดีนะครับ รุ่นนี้นะครับโรตารี่พวกเม็ดพลาสติกอะดีมาก ครับผม ส่วน rotary type นี่ยังไงดีล่ะ หลังจากซีดใช้ไปสึกแล้วมันก็เร่งได้หนึ่ง สองที่ท้ายหรือก้นของโรตารี่จะมีฝาเปิดนะครับ เพื่อทำความสะอาด สามารถเปิดฝาเอาไอสารบางอย่างที่มัน มันสามารถตันอยู่ที่ cavity ของโรตารี่วาล์วก็สามารถเปิดมาได้ สนใจ วาล์วตัวนี้นะครับ ติดต่อทาง BV Valve ประเทศไทยเบอร์โทรให้มาด้านล่างนะครับ ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ